ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเพชรสายชล
ค่าย
ส.ราชภูมิครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
อาทิตย์หนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ราชภูมิครับ
ค่ายนี้อยู่ตรงไหน
อยู่แถวมีนบุรีครับ
<laughs> มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมหรือมั้ง
เพื่อนๆนะครับ
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
13ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง104เอ้ยสูง137ครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
31ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเสือพันล้านเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
เดินครับ
เขามวยสไตล์อะไร
เดิน
อ๋อวันนี้มาต่อยเขาเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ครับดักแทง
ก็ตามสไตล์เราเลยมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเนาะล่าสุดไปต่อยไหนมา
ค่ายสามารถครับ
อ๋อเป็นไงมั่ง
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรออันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่
28ครับ
28นี้ต่อยเวท30 กิโลเนาะใหญ่ไปไหม
ไม่ครับ
ก็สบายสบายเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
มาผ่านเลยเดี๋ยวรอชั่งจริงอย่างเดียวเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
80%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่าย มาแจ้งเกิดที่นี่นะไฟนี้คุมมากี่กิโล
คุมมาโลเดียว
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณ20กว่า
คนจังหวัด
ชัยภูมิ
เด็กชัยภูมิเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ